อ่ะสวัสดีกลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่องสารพัดเรื่องอาจารย์หนึ่งนะครับ ครับก็กลับมาพร้อมกับ คอมเมนต์นะครับดีๆจากภาคที่หนึ่งนะครับภาคที่แล้วนะครับ ว่าโอ้ยอาจารย์ หนูมีรูแบบเนี้ยหนูจะแก้ยังไงรูจมูกหนูอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะครับ อาจารย์ก็แนะนำไปนะครับแล้วก็ตอบคอมเมนต์ของทุกคนนะครับที่ ทักเข้ามานะครับใน ไลน์ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบใจสำหรับ มิตรรัก แฟนคลับ ที่ยังรักอาจารย์อยู่นะครับที่ยังมีความศรัทธากับอาจารย์นะครับ ขอให้สิ่งเหล่านี้จงกลับไปให้ลูกศิษย์อาจารย์ร่ำรวยมีความสุขความเจริญทุกๆคนนะครับที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ อาจารย์ทุกคนนะครับ เชื่อไหมครับว่าการที่เราได้เรียนรู้ในการที่จะ ดูโงเ่เฮงโดยเฉพาะโงเ่เฮงที่อาจารย์แนะนำไปจากคลิปแรกก็คือคลิปในการดูรูจมูกนะครับ รูจมูกนั้นสำคัญชะไหนสำคัญมากๆครับมันบ่งบอกในการที่เราจะเก็บทรัพย์เก็บเงินนะครับ แล้วก็นำเรียนนอกเรื่องนิดนึงครับสำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่มีไลน์อาจารย์นะครับ บางครั้งนะครับ ช่วยมีชื่อมีวันเดือนปีเกิดของคนที่จะถามด้วยนะครับ บางคนเนี่ยอยู่ๆก็ไม่มีชื่อเรื่องเลยครับส่งภาพให้อาจารย์ดู เขารักหนูไหมเนี่ยเขาชอบหนูไหม อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์บอกตรงนะ ใครจะไปรู้นะครับถ้าไม่มีชื่อไม่มี วันเดือนปีเกิดหรือว่า สตอรี่อาจารย์สักนิดหนึ่งนะครับมันมันไปต่อยากอ่ะมันดูยากนะครับ เราฝากถึงทุกคนด้วยนะครับว่ากรณีที่จะดูดวงนะครับถ้าเป็นไลน์ถามเล็กๆน้อยๆอาจารย์ไม่คิดค่าครูหรอกครับ ช่วยเหลือนะครับอยากให้ลูกศิษย์มีความสุข อยากให้มีความสำเร็จนะครับ คลิปนี้นะครับก็กลับมาเรื่องของจมูกนะครับ คราวที่แล้วรูจมูกเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บทรัพย์นะครับส่วนต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของรูปทรงจมูกนะครับว่าจมูกของแต่ละคน ถ้ามีลักษณะแบบนี้เขาเป็นคนแบบไหนนะครับแล้วเขา จะดำเนินการชีวิตเขายังไงนะครับคลิปนี้พลาดไม่ได้ครับพบกันในช่วงหน้า ครับแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ รูปทรงจมูกที่อาจารย์ได้ บอกเราในเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่า จมูกลักษณะแบบไหนนะครับอาจารย์ขออนุญาตเอาภาพนะครับ เพื่อประกอบคำอธิบายนะครับเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือรูปที่หนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะของคนจมูกค่อนข้างยาวครับ ก็คือสันยาวนะครับ ปลายจมูกจะงุ้มนะครับ ลักษณะคนจมูกอย่างนี้นะครับก็มักจะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นครับเป็นคนใฝ่รู้นะฮะชอบที่จะชอบแก้ปัญหาให้กับ เพื่อนร่วมงานชอบแก้ปัญหาให้กับคนอื่นนะครับ จมูกแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นจมูกของคนอยากรู้อยากเห็น อยากทราบข้อมูล ถ้าไม่ทราบเขาจะเป็นคนที่นักเรียนรู้ครับ ไปค้นไปหาไปสืบไปเสาะนะครับ จัดว่าเป็นจมูกที่เรียกว่าจมูกใฝ่รู้ครับ เป็นจมูกของนักค้นหานักสืบเสาะครับ อาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่มีจมูกลักษณะแบบนี้นะครับ แบบภาพที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นบุคคลสำคัญครับ ระดับโลกครับ ใช่แล้วครับ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ครับ ผู้คิดค้นระเบิดปรมาณูครับ บุคคลนี้นะครับ มีจมูกลักษณะคล้ายๆเป็นจมูกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งก็คือจมูกของการเรียนรู้นะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์นักค้นหานั่นเองนะครับ ใครมีจมูกแบบนี้บอกเลยว่า คุณคือผู้เรียนรู้และผู้ค้นหาที่มีชื่อเสียงในอนาคตนั่นเองนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นรูปทรงจมูกของภาพที่สองนะครับ ทรงจมูกแบบนี้นะครับ เป็นทรงจมูกที่สันจมูกยาวครับ แล้วก็ลักษณะตรงปลายค่อนข้างแหลมนะครับ ถ้าดูลักษณะจริงๆ แล้วก็คล้ายๆกับรูปปั้นกรีกโบราณนะครับ ก็จะมีจมูกแหลมๆแบบนี้นะครับ จมูกแบบนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่อยู่ในกรอบครับ และมีคนที่ชอบความซื่อสัตย์เป็นประการสำคัญของชีวิตเขาเลยนะครับ จมูกแบบนี้นะครับ มักจะไม่ทำอะไรโลดโผนครับ ชอบอยู่ในกฎกติกาและมารยาทครับ ไม่ชอบเอาเปรียบคนอื่นครับ จมูกแบบนี้นะฮะ จมูกแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยชอบการเอาเปรียบอย่างมากเลยนะครับ เพราะเขาถูกปลูกฝังการเลี้ยงดูมาจากการอยู่ในสังคมที่มีระเบียบแบบแผนนะครับ คนที่มีจมูกแบบนี้มักอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นจมูกภาพที่สามครับ จมูกแบบนี้นะครับ เรียกว่าจมูกปากนกครับ ลักษณะเขาจะงุ้มและยาวนะครับ ดูจากภาพเนี่ย เขาจะเป็นจมูกที่มีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงนะครับ จมูกแบบนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่ชอบผจญภัยครับ มักมีความกล้าหาญนะครับ รวมทั้งทำอะไรเสี่ยงๆผจญภัยเสมอนะครับ ใครมีเพื่อน ใครมีญาติที่มีจมูกแบบนี้นะครับ นั่นคือสัญลักษณ์ของนักผจญภัยครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ค่อยๆดูจมูกตัวเองนะครับ แล้วก็ลองดูซิว่ามีลักษณะแบบทรงนี้หรือเปล่า ถ้าคุณมีทรงนี้บอกเลยว่าคุณคือนักผจญภัยครับ ต่อไปนะครับเป็นจมูกทรงที่สี่นะครับ จมูกทรงที่สี่นะครับ จะคล้ายๆจมูกแบบทรงที่สามนะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันมีการหักของจมูกนะครับ และตรงปลายเนี่ยมันงุ้มลงมานะครับ จัดว่าคุณเป็นคนที่เอาการเอางานครับ เป็นคนที่สนใจงานมากกว่าเรื่องส่วนตัวนะครับ ใครมีจมูกแบบนี้นะครับ มักจะได้รับเลือกงานใหญ่ๆเสมอนะครับ และมีความรับผิดชอบสูงครับ จนเป็นที่ไว้วางใจของเอ่อหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะครับ ให้ทำงานใหญ่ๆได้ครับ จัดว่าเป็นจมูกของคนทำงานโดยแท้ครับ จมูกแบบนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับทรงจมูกรูปทรงต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็พูดถึงจมูกทรงที่ห้ากันเลยนะครับ จมูกทรงที่ห้านะครับ คล้ายๆเป็นชมพู่เล็กๆนะครับ มักจะเป็นคนที่เอาแต่ใจครับ เอาอะไรต้องได้นะครับ จะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นคนรอบตัวรำคาญนะครับ จมูกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นทรงสวยนะครับ แต่ก็เป็นทรงที่เกี่ยวกับเรื่องของการเอาชนะครับ เอาแต่ใจสูงครับ รวมทั้ง เป็นคนที่อยากทำธุรกิจนะครับ ถึงแม้ว่าธุรกิจนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็อยากจะทำครับ เป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในเรื่องของความคิดที่จะรวยครับ อยากจะมีความสำเร็จครับ แต่บางครั้งด้วยความที่เขาเป็นคนจุกจิกนะครับ จึงทำให้เขาสะดุดขาตัวเองค่อนข้างบ่อยนะครับ ใครมีจมูกแบบนี้แนะนำว่าอย่างนี้ครับ ไม่ควรเอาแต่ใจนะ ใจเย็นๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นจมูกทรงที่หกครับ จมูกนี้นะครับแม้จะเป็นสันยาวนะครับ แล้วก็ปลายจมูกด้านข้างนะครับ มักจะกว้างและแบนนะครับ มักจะเป็นคนที่ท้อแท้ง่ายครับ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแต่มักจะต้องขอกำลังใจจากเพื่อนคนรอบตัวเสมอครับ จมูกแบบนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่น้อยใจครับ อย่าไปพูดอะไรแรงๆนะครับ มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บอารมณ์ไม่อยู่ครับ ต่อไปนะครับเป็นจมูกทรงที่เจ็ดครับ จมูกทรงนี้นะครับ ตรงสันจมูกช่วงกลางๆเนี่ย มันจะมีอาการนูนขึ้นมานะครับ ตรงปลายก็จะเป็นคล้ายๆชมพู่นะครับ จมูกแบบนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าโดนหลอกได้ง่ายนะครับ และก็เชื่อคนง่ายนะครับ และเป็นคนที่ค่อนข้างใจกว้างครับ และเป็นคนที่หวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ แต่จมูกแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนใจกว้าง เป็นคนค่อนข้างที่จะเชื่อคนง่ายก็ตามนะครับ แต่คุณก็มีอัตราส่วนที่คุณจะผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะคุณมีจมูกที่มีสัญลักษณ์ของเขาเรียกว่านูนตรงกลางจมูกนะครับ ก็แสดงว่าคุณนะจะผิดหวังเรื่องความรักค่อนข้างบ่อยนะครับ รวมทั้งตัวคุณเองนะครับ มักจะต้องเรียกว่าอ่อนไหวง่ายทีเดียวนะครับ มักจะดูออกได้ง่ายนะครับ ใครมีจมูกแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่าคุณจะผิดหวังเรื่องความรักค่อนข้างบ่อยนะครับ และถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจขนาดไหนนะครับ คุณก็จะต้องมาเจ็บปวดเรื่องของการถูกหักหลัง ถูกทรยศจากคนรอบตัวด้วยครับ จมูกแบบนี้นะครับ ถือว่าทำบุญคนไม่ขึ้นครับ ต่อไปนะครับ เป็นจมูกทรงที่แปดนะครับ ทรงนี้นะครับ เป็นจมูกแบบหักเบี้ยวครับ ไม่ค่อยเป็นรูปทรงของจมูกเท่าไหร่นักนะครับ แสดงว่าคุณนะเป็นนักรักครับ เป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่งเลยนะครับ จมูกแบบไม่เป็นทรงแบบนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่เอาใจใส่ทุกเรื่อง เวลาที่มีใครมาปรับทุกข์ เขาจะเป็นผู้ฟังที่ดีครับ จมูกแบบนี้นะครับ มักรู้วิธีการทำให้คนรักนะครับ และสุดท้ายก็อาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นนักรักที่ยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับ ใครมีจมูกแบบนี้นะครับบ่งบอกเลยว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ตัวยงเลยนะครับให้ระวังให้ดีนะครับจมูกแบบนี้นะครับเป็นจมูกของนักรักครับ เป็นนักเอาใจใส่ทุกเรื่องที่คนปรึกษาด้วยนะครับครับใครมีจมูกทรงนี้นะครับก็เบาๆหน่อยครับอย่าเป็นนักรักมากนักเพราะสุดท้ายคุณอาจจะไม่ได้ใครเลยก็ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับดีๆนะครับในเรื่องของโงเ่เฮงทรงจมูกนะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับและเป็นการตัดสินใจในการที่เราจะทำจมูกนะครับว่าเราจะเอาทรงไหนนะครับยังไงนะครับมันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไงก็ฝาก เป็นเคล็ดลับดีๆสำหรับการดูทรงจมูกนะครับคลิปต่อไปนะครับก็คง เป็นคลิป ที่เรื่องเล่าที่แปลกๆเรื่องพิศวงนะครับที่อาจารย์ก็จะมาเล่าให้เราฟังกันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้นะครับเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างขออภัยครับเพราะว่า ค่อนข้างจะรู้สึกว่าเป็นหวัดนะครับ ก็ฝากความห่วงใยถึงพวกเราด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับอากาศหนาวเริ่มมาแล้วนะครับขอให้ทุกคนนะครับห่มผ้าห่มแล้วก็ใส่ใจในการที่จะ ดูแลตัวเองนะครับทานน้ำอุ่นแล้วก็ทำตัวให้อบอุ่นไว้นะครับจะได้ไม่เป็นหวัดนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ฝากสวัสดีทุกคนนะครับ และหวังว่าจะได้เสียงตอบรับจากพวกเราในทางที่ดีนะครับ และถ้าคนไหนนะครับมีปัญหาเพิ่มเติมหรือสงสัยหรืออยากจะเช็คดวงกับอาจารย์นะครับก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง ครับมีทุกคำตอบครับและช่วยทุกคำถามสำหรับทุกคนที่กำลังประสบปัญหาในชีวิตนะครับยินดีอยู่เคียงข้างทุกคนเลยนะครับจากใจอาจารย์หนึ่งครับ